สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่ 2 เด้อครับ หลังจากที่ตามแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน 10 หน่วยล่างไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาตามแนวทางตัวเลขแอดขุนเดชอีกครั้งนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขติดล่างเด้อครับผม เลขติดล่าง ก็พิจารณาเบิ่งนำกัน เพื่อมันหมานมันปังเนาะครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้นครับ ให้ทุกท่านได้รับโชครับลาภมันหมานนำกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็พวมสิฮ้อนขึ้นเรื่อยๆครับผม พวมจะร้อนขึ้น อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้ว มื้อเช้าไคแน่อยู่ครับ ประมาณ 10 โมง 11 โมง มื้อนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวคลิป 3 รอคนน้อยอาบน้ำก็ได้ครับท่านผู้ชม อาบน้ำแล้วนะครับ แอดขุนเดชงวดที่ผ่านมาเลขติดล่างเนาะครับ กะเข้า 7 หลักหน่วยครับผม เลขออก 07 ล่างเนาะครับ เพิ่นให้ 7 ตรงๆ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดขุนเดชครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกโชคมันหมานนำกัน ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2569 นี้ครับผม เดือนหน้าที่จะมานี่เนาะ ก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแม่นๆ มันๆ ที่จะมานี่ ตามกันต่อครับผม ก็มีเข้ามีหลุดล่ะครับ แนวทางตัวเลขครับผม หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเพิ่นก็คัดทีเด็ด แนวตัวเลขดังๆ มาอยู่แล้ว FC ทางช่องก็พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ อาจสิมาในตัวเลขที่ FC มักก็ได้ หรือว่าอาจจะมาตัว FC ที่กันที่รองไว้ก็ได้ บ่แน่บ่นอนครับผม ตัวเลขอยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวง FC ครับผม เป็นไงกันแน่ครับผม ฮ้อนบ่ครับอยู่ทางบ้าน อุณหภูมิสูงขึ้นบ่ครับ เมื่อคืนก็ออกเย็นๆอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลาะๆทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ รู้สึกว่าฮ้อน เลยเที่ยงคืนไป ตี 1 ตี 2 นี่ เย็นเจี๊ยบเลยครับ รู้สึกไคแน่ เย็นสบาย คนน้อยก็นอนข้างๆตลอดเลยครับผม มืดคืน เต็มที่นอนเลยครับรอบนี้ <laughs> เต็มที่นอน บ่ได้ถ่ายให้ FC ทางช่องเบิ่งสองสามมื้อแล้ว มื้อนี้ล่ะครับผม คลิปที่ 3 ลงค่ำๆแน่แล้วครับผม นี่ครับ ขอแต่เลขเข้าเลขดัง FC ทางช่องก็ติดตามเหมือนเดิมแล้วเนาะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อครับผม ที่คอยสนับสนุนซัพพอร์ต กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจอยู่ตลอดเนาะครับ ขอให้มันหมานนำกันที่เข้ามารับชมรับฟังครับ นี่ก็ฮ้อนคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ทางเฮือนน้องแบงค์เขาเจ้าก็พากันต่อเทิบเฮ็ดหลังบ้าน หม่องเก็บของจอดรถเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่ามีไม้แล้วบ่เฮ็ดมันจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะครับท่านผู้ชม ไม้ก็ไม้ยางเจียไว้อย่างงาม อย่าไปเผาฟืน โอ้ย บ่คือ ไม้งามปานนี้เฮ็ดเฮือนเสริมดีกว่า ก็เลยพากันเฮ็ดแหละครับผม อยู่หลังบ้าน บ้านน้องแบงค์พู้นแหละครับ ต่อเทิบมันต่ำ มันร้อน เฮ็ดให้มันสูงขึ้นจักหน่อย กว้างๆ มันจั่งเย็น ต่ำประมาณหลังบ้านน้องแบงค์เนาะ ต่ำประมาณส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชม ทางหลัง ทางหน้าอู๋นำไชย หม่องจอดซาเล้ง มันก็เลยร้อน ป๊าด นึกว่าแม่นหยัง อยู่วัดไหมครับท่านผู้ชม พายุฮาราโด <laughs> เป็นลมหัวกุดใหญ่ หมุนอ้อมวัดเลยครับ ดังอย่างสนั่น ลมดี แต่ว่าคือจั่งฝนสิตกนี่ยามมื้อแลง แต่พอเอาอีหลีแล้วก็บ่ตก นี่ หลอกให้ดีใจนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศท้องฟ้า เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อยู่นี่แหละครับ เอาดูแลสุขภาพกันไปครับ FC ทางช่องครับ เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านครับผม มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ตัวเลขแอดขุนเดชเนาะครับผม งวดเก่านำกันสะก่อนเนาะ นี่ครับผม แอดขุนเดช งวดวันที่ 16 กุมภา 69 ครับผม เลขติดล่างครับ 6789 ครับผม เข้า 7 หลักหน่วย เลขออก 07 นะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ตามให้ FC ทางช่องด่วนๆ ครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับผม แนวทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอังคามีแนวทางมาอีกก็สิลงด่วนๆ เลยแหละครับ เพราะว่าต้องฟ้าวลง ช่วงนี้มันร้อน ช่วงแลงๆ ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ แอดขุนเดช นี่งวดเก่า นี่ครับผม งวดใหม่มาแล้ว นี่คืองวดใหม่ครับผม แอดขุนเดช วันที่ 1 มีนา 69 ครับ เลขติดล่างงวดนี้ 1 2 3 5 ครับผม 1 2 3 5 โอ้ เรียงคิวกันมาเลย 1 2 3 5 4 บ่มี มีแต่ 5 มา 5 มาแทนครับท่านผู้ชม ติดล่างแอดขุนเดช เดี๋ยวรออาจารย์ลับแลแล้วก็ FC สงขลา น่าจะมื้ออื่นครับผม สำหรับเลขบ่มานำกัน เดี๋ยว FC สงขลากับอาจารย์ลับแลก็รอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่เพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวสิจัดให้ครับผม ส่วนมากเลขวิ่ง โอ้ ลม เลขวิ่งจิมีเยอะครับผม เลขวิ่งแม่นๆ วิ่งเม็ดเดียวหลุดไปเลยนะครับ พิจารณาเบิ่งนำกัน แม่ใหญ่กับเพิ่งตะมาละบาดนี้ฝันดีบ่บุ ว่าขี่ไฟฟ้าอีเหลืองสะอื้นหน่อย มาไสน้อคุณยาย
ไปแพ็คบักขาม
ไปแพ็คมะขามให้ FC ติ
เออ บ่พอกะสอบ
พ่อบ่ จักโล
ยังอีก10โล
ยังอีก10โล โอ้เมื่อวานได้31โล อีก9กว่าโล อีก10กว่าโล
ลุบเลยโลหนึ่งบ่พอเลย
เอ๊ะโอ้
31ได้30โล
เอ้าเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเขาตัวติ
มันกินเลย บ่พอเลย
บ่พอ รูปโลหนึ่งหมดตัวนี้
เออลุบโลหนึ่ง
โอ้ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับผม ก่อนสิจบคลิปกันไป คลิป3ก็สิลงไปอัดอยู่วัดคือเก่านี่แหละครับท่านผู้ชม ลมกำลังดี พ่วมสิเย็นขึ้นมาอีกนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม อยู่ที่ดวงของ FC ครับ 1 2 3 5 กอดข้อกันมากก็ได้ หรือว่าจะจับคู่เอาก็ได้ครับท่านผู้ชม มีเลขมักอยู่ในใจก็จับใส่ได้เลย นี่แหละครับ เป็นเพียงแนวทางครับ อยู่ที่ความมั่นใจ ถ้าสิจับคู่ตามใจชอบบ่มีปัญหาครับ ถ้าคลิปนี้ขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็แอดขุนเดชครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ